สวัสดีนะทุกคนวันนี้เรามาเปิดคลิปอยู่นี่เลย ซิไปใส่ไหมนี่
อ่างน้ำมันเว้ย
อ่างน้ำมัน เจอกันทีมงานถ่ายคนละมีที่สองคันนี่แหละ
ไป ลุยกัน
โอเคเจอกัน
มันมีว่าอีกนะ
แล้วเขา แวงเขาเปียก
โอ้สวนบ่ถึกมือสวนบ่ถึกมือ
ก่อนออกเดินทาง
ตอนออกเดินทาง เติมพลังก่อน
แวะซดน้ำร้อนก่อนเพื่อนด้วย หนาวอ่ะ บ่หนาวดอกบ่หนาวดอก
หนาวเหรอ หนาวกัน
เสื้อตัวเดียวก็พอแล้ว
บอกมาสองสามตัว
<laughs>
ยามมันหนาว
ไปเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วเจอกัน ภูในนี่นี่เห็นมาแต่ไกลพุ่นนะ ที่แถวบ้านพุ่นน่ะ แต่ว่ามื้อนี้นี่มาใกล้เนาะเขาขึ้นภูนี่บ่ แม่นบ่บ่แม่นว่ะ
ถึงแล้ววะ เอา
บ่เคยมาเลยทางนี้ <laughs>
มันเป็นรูปตัวอะไรแล้วมัน
เขื่อนไฟฟ้าน้ำมังสาม ข้างหน้าแม่นอ่ะ อย่างสักอย่างนะทุกคน เอาเรื่อง หามาเสียดสัดๆ <laughs> เชรถใหญ่กลับมาวันนี้ ต้องมีอาขี้ฝุ่นแน่แหละไปมื้อนี้ สุดจัดสุดจัด โอ้ย ทางสุดยอดสุดโหด <laughs> อันนี้แวพักเนาะแวถามชาวบ้านอยู่นี่เพิ่นว่าอีกประมาณห้ากิโลสิบกิโล
อยู่แถวเทิงภูเนาะ
เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่า
อ่างน้ำมันอ่างน้ำมัน
ว่าสูงส่ำใดอันนี้ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดตามที่เราสิไปเด้อนี่ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่ง อยากให้เห็นในกล้องขนาด อยากให้เห็นด้วยตาตัวเองนะ อ๋อยังบ่สุดเด้นี่ ช่วงเช้าหรือว่าช่วงตะเวนตกดินคือสิงามกว่านี้นะแสงแดดมันอยากกับหมอกเลยหรือว่าควันนี่แหละ
แต่วิตกดินคือจะงามนะเหิงเนาะ
แม่นแม่น สุดจัดสุดจัดเบิ่งส่ง ส่งกับเกิบ
เออเบิ่งสภาพส่ง
เชด ถือว่าเขาขึ้นแล้วซะนี่เขาก็มีแฮงแล้วนะเมื่อยตอนขึ้นนะ
โอ้เย็นเย็นอยู่เทิงอ่ะขึ้นหนาวเนาะ
เสื้อว่าตัวเดียวตายใช่ปะ
เสื้อทหาร ดีใจวะ
สุด วอลรถอันนี้บ่เป็น บ่เป็นคลิปตั้งแคมป์ดอกคลิปประจนภัยอันนี้นะ
ที่ผจญภัยนะเขามาแชร์ประสบการณ์นี่แหละ เขาเอารถเขา
แสนอ่ะ
เขาเอารถเขาขึ้นมาได้ซึ่งนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนาะ เพราะว่าภูนี่เราเห็นแต่อยู่ไกลๆพุ่นแหน เห็นไกลๆว่าได้มีโอกาสแต่ว่าเห็นมาอะไรแบบอยากมาขึ้นเด้ว่ะ มื้อนี้เขาก็ได้มาละสมใจว่ะ
โอ้
พักรถรถรถก็ฮีทคนก็ฮีทอ่าทุกคนเราก็มาฮอดแล้วเนาะหลังจากตั้งเต็นท์แล้วเพิ่นว่านอนพักผ่อนก่อนเพิ่นว่า
บ่ไหวบ่ไหว
ยังแต่เต็นท์เราเนาะเดี๋ยวเอาไปตั้งส่วนโตเนาะอยู่อ่างน้ำมังโคตรส่วนโตเลย
Private สุด
ไอ้คนก็อย่างนี้เนาะตอนนี้เราก็ตั้งเต็นท์แล้วแล้วเนาะนี่แหละบรรยากาศประมาณนี้ได้ปะแดดยังร้อนอยู่เนาะหลายอยู่มื้อนี้ยังสิมีอั่นหลายทีมงานออกมาเนาะเอาสิประมาณนี้ขาดอินเทอร์เน็ตเลยอยู่นี่เน็ตบ่มีเลย
ไปติไป
อยู่อ่างน้ำมังสามเนาะ
เงินกันไหม
อ่างน้ำมังสามอยู่เทิงภูเลยนะอ่างน้ำนี่นะ
เน็ตโอนไหน เพิ่นได้เอาเงินสดมาหลายบ่
มาสองแสนมาห้าแสนให้อีแม่สามแสน
ระวังแทงตาเจ้าของเด้อ บามันลุกแล้วก็ซอกหาไม้ท่อนใหญ่ๆมาใส่เอาเนาะอืมโอ้ยสุดยอดสุดยอดนะแต่ว่าบรรยากาศแม่นสมกับความยากลำบากเนาะที่ขี่รถขึ้นมานี่ โอเคเนาะฮ่าสักเก็บไหมเออ
ต้องด้นใหญ่แล้วเอาไว้
แม่นแม่นโดโดเอาเอานี่ไปแล้วไปฟันเอาหมวดด้นใหญ่ๆมานะโอ้มีดน้อยๆสิได้บ่มีดซื่อๆเป็นเหมือนผ้าเป็นผ้าให้ใครเด้ไปเฮาหาฟืนต่อเนาะบ่พอส่ำนี้เอาเพื่อฮอบดึกฮอบค่ำนะฟัง
บ้านนี้ก็ซ้ำตลาดน้อยอยู่บ้าน